เอาละครับผมสวัสดีชาว biker ที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับผมในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรถ Big Bike คลาสเริ่มต้น 3 คันจาก 3 ค่ายดังนะครับผมนะจะมีคันไหนบ้างไปดูกันเลยครับผม Big Bike คลาสเริ่มต้นเนี่ยผมจะขอเริ่มจาก 300 cc จนถึง 500 cc นะครับผมนะก็จะมีอีก 2 รุ่นที่ผมอยากจะนำเสนอแต่ว่า มันอยู่คนละคลาสกับ 3 คันที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ CBR 500 เอ้ยไม่ใช่ CBR 250 RR และ ZX25R นะสองคันนี้มันเทียบกับ 3 คันนี้ไม่ได้อะคือมันเกินล้ำหน้าไปเยอะนะครับด้วยความที่เทคโนโลยีแล้วก็ออปชันเสริมอะไรต่างๆนานาอันนี้ผมจะพูดถึงกันแค่รถคลาสเริ่มต้นนะครับคันแรกเนี่ยคือ CBR 500R นะครับมากับเครื่องยนต์ 471 cc นะ 47 แรงม้าที่ 8,600 รอบ น้ำหนักตัวรถนะครับ 192 กิโลกรัม top speed ได้แค่ 190 นะ ตัดเลยนะครับ ไม่ไหลนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ Ninja 400 ครับผม 399 cc 45 แรงม้าที่ 10,000 รอบนะ น้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ 168 กิโลกรัมนะครับผมนะ top speed สามารถไหลเกิน 190 ไปได้นะครับผมนะ CBR 500 เนี่ยน้ำหนักมากกว่า Ninja 400 เกือบ 30 โลเลยนะอ่ะอันนี้ต้องพิจารณากันนะ ต่อไปครับ R3 ครับผม 321 cc 42 แรงม้าที่ 1750 รอบครับผม น้ำหนักตัวรถนะครับผมนะมากกว่า Ninja 400 เพียงแค่ 2 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับอยู่ที่ 170 กิโลกรัมนะ อันนี้เนี่ย3รุ่นนี้เป็น 3 รุ่นยอดฮิตในตลาดสำหรับ Big Bike เริ่มต้นนะ ผมจะไม่นับคลาส 150 และ 200 นะ เพราะว่าคลาส 150 และ 200 เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็น Big Bike นะครับ เรียกได้ว่าเป็น starter bike นะครับ ไม่ใช่ starter big bike นะครับ ไม่ใช่ big bike นะ big bike เนี่ยผมขอเริ่มจาก 300 cc ขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่งข้อดีข้อเสียของแต่ละคันเนี่ยก็ ไม่เหมือนกันทุกคันนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน CBR 500 บางคันอาจจะมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับผมนะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีแล้วแต่หลาย ๆ อย่างนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เราจะมาพูดถึง CBR 500 ครับผมข้อดีข้อเสียก็คือประหยัดครับประหยัดมาก ๆ นะครับผมนะราคาค่อนข้างย่อมเยานะครับผมนะถ้าซื้อปีเก่าหน่อยนะครับผมนะก็อะไรยังหาได้นะครับผมนะยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะทุกอย่างยัง service ง่ายนะครับเข้าศูนย์ไหนก็ได้นะครับผมนะทุกอย่างประหยัดไปซะหมดเลยนะครับผมนะแต่ข้อเสียก็มีนะครับด้วยความที่มันล็อกรอบเอาไว้น่าเกลียดพอสมควรนะครับผมนะล็อกรอบแบบ 190 ปุ๊บตัดเลยนะครับผมนะหน้าทิ่มเลยนะครับเหมือนเราเบรกอ่ะเหมือนเราเบรกตอนที่เราขับอยู่ 190แบบเบรกจึ๊กเลย หน้าทิ่มนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมนะซึ่งก็ไม่ควรขับอยู่แล้วนะครับไม่ควรขับ 180 190 อยู่แล้วนะอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็น้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะหนักกว่าชาวบ้านนะครับผมนะหนักเนี่ยผมบอกว่ามันหนักมากก็ได้อะมันหนักมากจริงๆนะครับ CBR 500 หนักมากจริงๆนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ขับ CBR 500 อยู่นะครับต่อไปครับผม Ninja 400 นะครับข้อดีข้อเสียนะครับมีความแรงแรงมากๆ สวยสวยมากๆนะครับมีความเป็นสปอร์ตมากกว่า touring แต่งสวยนะครับทำยังไงก็สวยขับยังไงก็สวยใครขับก็สวยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ข้อเสียก็เรื่องอะไหล่ครับผมอะไหล่อย่างสเตอร์หน้าถอดยากนะครับ บางตัวถอดไม่ได้นะครับ บางคันนะ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยไม่ได้เจอกับทุกคันนะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ก็เจอในหลาย ๆ คันที่ผมเห็นมานะครับ ผมเข้าศูนย์ที่ไรเนี่ย CBR 500 ดึงฟุบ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 ง่ายได้ไปหมด Ninja 400 เนี่ยต้องมาตอกตอกตอกเอาสเตอร์ออกไม่ได้ก็ต้องใส่อันเดิมนั่นนะใช้อันเดิมนั้นไปเรื่อย ๆ นะครับ อะไรประมาณนี้ข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องกุญแจครับ กุญแจบิดยาก แต่ถ้าเจ้าของบิดง่ายอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คนต้องไปพิจารณากันเองนะครับผมนะว่าไหนจะคุณยอมรับข้อเสียของมันได้หรือเปล่านะ R3 ครับผมข้อดีเลยของแต่งเยอะราคาถูกของแต่งเนี่ยล้นเลยอ่ะคือล้นอ่ะสามารถทำ R3 ให้เป็น R1 ได้อ่ะอันนี้ผมบอกเลยแม่งสวยมากนะครับแต่งสวยแต่งง่ายอะไรหาง่ายข้อเสียก็คือCC น้อยกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับผมนะแรงม้าอาจจะสู้ 2 คันเบื้องต้นไม่ได้นะครับแต่น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเบาอยู่นะครับยังพอรับได้นะ รูปทรงปราดเปรียวนะครับ มีความเป็นสปอร์ตค่อนข้างสูงนะครับรถไม่สูงมากแล้วก็ไม่กว้างมากนะครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ เหมือนกับ Ninja 400 เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดกันถึงว่ารถ 3 คันนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ อันนี้ต้องพูดกันไว้ก่อนเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะมีรถที่ชอบในใจอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมจะแค่ไกด์เฉยๆสำหรับคนที่ยังไม่มีคันไหนในใจเลยอ่ะมันสวยทุกคันเลยเลือกไม่ถูกนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูกันทีละคันครับผมว่าคันไหนเหมาะกับใครบ้างนะครับ เริ่มกันที่ CBR 500 กันอีกแล้วครับผม CBR 500เนี่ยเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่สรีระค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวรถที่ค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็หนักนะครับ ถามว่ามันสูงมากไหมมันก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะครับ น้ำหนัก ไม่ใช่สิ ส่วนสูงของผมเนี่ยอยู่ที่ 183 นะครับ สามารถขับ CBR 500 เท้าเต็มพื้นแล้วก็งอขานะครับ สามารถงอขาได้นิดนึงนะ ซึ่งถามว่ามันสูงมากไหมไม่มากครับ สูงกำลังพอดี แต่น้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ น้ำหนักเนี่ยสูงมากนะครับ น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบรถที่แรงแรงแบบแรงปลายแบบไหลความเร็ว top speed สูงๆ อันนี้ไม่เหมาะนะ แต่ถ้าใครชอบรถที่torque หนักๆ แน่นๆ ผมแนะนำ CBR 500 เลยนะ ขับสนุกขับมันอย่างแน่นอนครับผม ขับในเมืองสนุกที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ซิกแซกยากนิดนึงด้วยความที่รถมันหนักนะ แล้วก็ CBR 500 มีความสวยปราดเปรียวนะครับ ของแต่งอาจจะไม่เยอะเท่ารุ่นอื่นหรือค่ายอื่น ของแต่งอาจจะแพงกว่ารุ่นอื่นค่ายอื่นนะครับด้วยความที่มันเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะ CBR 500 นะครับผมนะ แต่ข้อดีก็คืออะไหล่หาง่าย service ง่าย service ราคาถูกนะครับ อันนี้ก็บอกไว้เบื้องต้นนะครับ อันนี้ไกด์ไว้เฉยๆนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนคันต่อไปครับผม Ninja 400 ครับผม อันนี้เหมาะกับใคร อันนี้ต้องเกริ่นไว้ก่อน เหมาะกับทุกคนนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีทั้งความแรงความสวยนะครับ ทุกอย่างสเปคมันดูดีโอเคไปหมดนะครับ ความเร็ว top speed ก็ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าไปปลดไปจูนก็แตะ 200 แน่นอนนะ อันนี้ผมการันตีเลยนะ ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ ส่วนอย่างที่ว่าครับผมอะไหล่การ service อาจจะราคาสูงกว่า CBR 500 นิดเดียวนะครับ อาจจะนิดนึงนะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูแล้วแต่เคสไปนะว่า service ทำอะไรบ้างนะครับผมนะ Ninja 400เนี่ยน่าจะเป็นรถที่ครอบคลุมที่สุดแล้วนะครับ อยากได้ Big Bike Ninja 400 Ninja 400 นะครับ อาจจะเป็นรถที่เหมาะที่สุดสำหรับคลาสเริ่มต้นแล้วนะครับผมนะสำหรับผมนะ อันนี้ก็ต้องให้ Ninja 400 ไปเลยนะครับผมนะ อันนี้คืออาจจะพูดได้ไม่เยอะเพราะผมก็ไม่เคยจับ ผมก็ไม่เคยเป็นเจ้าของ Ninja 400 นะครับ ก็เลยพูดได้ไม่มากนักนะครับ ส่วน R3 นะครับผมนะเหมาะกับคนที่ชอบแต่งรถนะครับ ของแต่งเยอะนะครับ ชอบแต่งรถแล้วก็ สรีระไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับคนที่ส่วนสูงค่อนข้างน้อยนะครับ เหมาะกับ R3 นะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แล้วก็ต่ำนะครับ รูปทรงปราดเปรียวสวยงามนะครับ ผมนะแล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะ อันนี้ผมจะพูดไว้โดยรวมแล้วกันนะ อันนี้เนี่ย3คันนี้ไม่มีคันไหนดีกว่าคันไหนเลยนะครับ อันนี้ผมขอพูดไว้ก่อนนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบหุ้ยนินจา400 ดีกว่าแรงกว่านู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น R3 ดีกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ CBR 500 ดีกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้ผมบอกไว้เลยนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบเลยนะ3คันนี้ดีหมดทุกคันนะครับ ชอบรูปทรงคันไหน ไปที่ร้านแล้วคล่อมคันไหนรู้สึกว่าเข้าที่สุด รู้สึกว่าชอบที่สุด อันนี้ก็ต้องซื้อคันนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณรูปร่างตัวใหญ่สูงแล้วคุณต้องขับ CBR 500 เท่านั้นไม่ใช่นะครับ คุณสามารถขับ R3 ได้ถ้าคุณชอบนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ คลิปนี้เป็นแค่คลิปในการไกด์นะครับเฉยๆนะครับว่าคันไหนเป็นยังไงนะครับ ตอบโจทย์ใครบ้างนะครับ spec sheet เป็นยังไงนะครับ อะไรแล้วแต่ต่างๆ นานานะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ต้องขึ้นอยู่แหละครับว่าเราชอบคันไหนนะครับ ชอบแบบเต็มๆหน่อย บึกบึนแน่นเต็มก็ต้อง CBR 500 มันแน่นแล้วมันเต็มนะครับ ส่วนใครที่ชอบแบบปราดเปรียวสวยงามเล็กกระทัดรัด แต่แรงปูดปราดก็ต้อง R3 เท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ชอบรถแบบ เฟี้ยวเฟี้ยวสวยๆงามๆเลย แบบขับได้ทุกเพศทุกวัยขับแล้วคนมองก็ต้องนินจา 400 แหละนึกออกไหมนะครับผมนะคลิปนี้ก็เป็นแค่ไกด์นะครับผมนะส่วนใครที่ชอบรถคันไหนก็ต้องไปหาซื้อคันนั้นเอานะครับผมนะส่วนคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ